ลดราคาน้ำมันเพื่อช่วยคนรักบ้าน กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง กบน.ประกาศลดราคาน้ำมันดีเซลและเบนซิน เพื่อช่วยคนรักบ้าน ในช่วงเวลานี้กบน.ได้มีมติให้ปรับลดราคาน้ำมันดีเซล ลง 50 สตางค์ต่อลิตร และน้ำมันเบนซินลง 30 สตางค์ต่อลิตร ให้มีผลตั้งแต่วันที่ 21 ตุลาคม เป็นต้นไป ซึ่งจะทำให้ราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลลดลงเหลือ 30.94 บาทต่อลิตร นั่นเป็นข่าวดีสำหรับคนรักบ้านที่ต้องการ ความสะดวกสบายในการใช้พลังงานการลดราคาน้ำมันนี้มีเหตุผล จากการลดความเสี่ยง จากการโจมตีโรงกลั่นน้ำมันของรัสเซีย และการผ่อนคลายแรงกดดันทางการทูตต่อประเทศที่ ต้องการซื้อน้ำมันจากรัสเซีย ซึ่งทำให้ราคาน้ำมันเคลื่อนไหวลงมาในเชิงลบ แต่ที่นี้มีข้อสงสัยที่อยู่ในส่วนท้ายของเรื่องกองทุนน้ำมัน เมื่อวันที่ 19 ตุลาคมพบว่าปรับตัวดีขึ้นต่อเนื่องแต่ก็ยังติดลบอยู่ที่ 14,754 ล้านบาท และการปรับลดอัตราเงินส่งเข้ากองทุนน้ำมันในครั้งนี้ทำให้รายรับของน้ำมันเบนซินลดลงเหลือวันละ 83.17 ล้านบาท จากเดิมที่มีรายรับวันละ 92.79 ล้านบาท มีคนคิดว่าการลดราคาน้ำมันนี้อาจจะเป็นการเพิ่มรายได้สำหรับบริษัทน้ำมันใหญ่ และทำให้คนรักบ้านต้องเสียเพิ่มเติม ในการใช้พลังงานคุณคิดยังไงกับเรื่องนี้ มีความคิดเห็นอย่างไรกับการลดราคาน้ำมัน และการปรับปรุงกองทุนน้ำมันชัด ผู้แชร์ความคิดเห็นของคุณให้เราได้รับทราบด้วยนะ